กล่องเล็กๆ แต่มีคุณประโยชน์ เนี่ย
วันนี้เอา CTC Union นะครับ
เอาอะไรมา
เป็นตัว Surge Protection
อ๋อ เรามา unbox
เรามา unbox ให้ทุกคนนะครับ
อ่าช่วยเขา un
ใช่ครับ
โอ้ตัวเล็ก
ก็จะเป็น จะเป็นรุ่นตัว เอส พี ขีดนะครับ จี โอ จี พี โอ อี นะครับ ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็คือ หนึ่ง พอร์ตที่เป็น Gigabit PoE นะครับ ก็คือเป็น Surge Protection ที่สามารถใช้งานกับ PoE ได้นะครับ ก็คือ
อืม
ป้องกันเรื่องของไฟตกไฟกระชากนะครับ
อืม
ไม่ให้อุปกรณ์ device ที่มาต่อ ปกติมันจะต่อกับสวิตช์โดยตรงนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เอามาคั่นกลางนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ ไฟที่เกิดจาก device วิ่งย้อนเข้าตัวสวิตช์นะครับ หรือว่า ไฟที่เกิดจากฝั่ง เส้นทางที่ต่อไปย้อนเข้ากับตัว device นะครับ
อืม
ก็จะเป็นรุ่น เอส พี จี พี โอ อี ศูนย์หนึ่ง ครับ
คือเราจะต่อ อันนี้เป็นพอร์ต แลนใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
พอร์ตอาร์ เจ สี่ห้า
ครับ
สองฝั่ง
ใช่ครับ
ถูกป่ะ เพราะนั้น ธรรมดามันจะต่อ เข้าตรงๆเลยถูกไหมอันนี้ก็เรียก
ใช่ครับใช่ครับ
surge surge gigabit
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยเวลาเราต่อ ก็คือ
ออกจากสวิตช์
ออกจากสวิตช์ถูกไหมออกจากสวิตช์หลักออกลืดเข้ามานี่นี่สวิตช์แม่
ครับ ครับ ครับ
สวิตช์หลักอันนี้เป็น main อันนี้ก็วิ่งวิ่งไป
หา device ตัว
หาตัวอุปกรณ์
เช่นระบบกล้อง
อ่าระบบกล้องอะไรต่างๆเนี่ย
ใช่ครับ
อันนี้เผื่อเราเผื่อเผื่อมันเกิดไฟช็อตตู้มขึ้นมา
ครับ
ตุ้มขึ้นมาบางทีมันวิ่งเข้ามาในนี้
ครับ ใช่ครับ
มันไม่เข้าไปอุปกรณ์แม่ไง
ใช่ครับ
มันป้องกันอุปกรณ์แม่เพราะอุปกรณ์แม่มันไม่ให้ดูแลไอ้ตัวลูกนั่นตัวเดียว
ครับ
มันตัวดูไม่รู้กี่ลูก
ใช่ครับเป็นตัวกระจายสัญญาณ
อ่าเพราะนั้นก็ใช่เพราะนั้นก็จะไม่ให้เกิดปัญหาเพราะฉะนั้นบางที่ที่ต้องต้องการ
ใช่ครับ
ระบบที่ค่อนข้างที่เรียกว่ามีความ เอ่อ เอ่อ เขาเรียกว่าเสถียรนะนะหรือหรือว่าไม่ต้องเอ่อต้องการเออมันไม่ถึงกับเซิร์ฟเวอร์มันต้องการ
ใช่ครับ Stable
เขาเรียกว่า เวลาเสียหายไม่ให้เสียหายทั้งหมด
อืม
แยกกันเพราะนั้นไม่ให้เกิดตัวที่ตัวเสียหายหลัก
ตัว center
เพราะนั้น ระบบการทำงานก็ยังทำงานในจุดอื่นได้เวลาแก้แก้ปัญหาแก้แค่จุดเดียว
ครับ ครับ
นะนะแล้วก็ตัวอุปกรณ์ main ไม่มีปัญหาเพราะว่า main มีปัญหานี่มันกระทบไปหมด
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับโอเคอันนี้ก็เป็น Surge Protection
ใช่ครับ
อันนี้เราก็มีเคยทำเข้าไปให้โครงการของกรมตำรวจสักอย่างนะ
ใช่ ของ
อ่า
สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
อ่า
สตช
สองตม
สตมโทษทีครับ
นั่นแหละโอเค
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ Surge Protection
นะ โอเค ได้อ่ะนี่ก็เป็นครบหมดทั้งรีวิวสินค้าของ ซี ที ซี